หากคุณกำลังหนักใจกับการตัดวัชพืชที่ขึ้นตามโคนต้นไม้แสนรัก ซึ่งแน่นอนว่าการกำจัดหญ้าพวกนี้เป็นเรื่องยาก เราขอแนะนำใบถาดตัดหญ้าตัวนี้เลยครับ อุปกรณ์เฉพาะทางเพื่อล้างบางกอหญ้าด้วยใบลักษณะพิเศษที่ออกแบบมาเพื่อจัดการกับวัชพืชที่ขึ้นตามโคนต้นไม้ขอบมุมต่างๆ แบบแหลกละเอียดแถมยังช่วยเกลี่ยหน้าดินให้เรียบดูสะอาดตาอีกด้วย เหมาะสำหรับชาวไร่ ชาวสวนพ่อบ้านที่ต้องการถางหญ้าที่ขึ้นตามโคนต้นไม้ บนดิน ทางเดิน ขอบปูน ให้เกลี้ยงเกลาเป็นระเบียบ ติดตั้งได้กับเครื่องตัดหญ้าทุกรุ่น ทุกยี่ห้อ มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางที่ 24 เซนทำให้มีรัศมีในการตัดกว้าง ทำขึ้นจากเหล็กแมงกานีสอย่างดี ทนต่อแรงกระแทก แข็งแกร่งและใช้งานได้นาน ด้วยใบมีดที่ออกแบบมาแตกต่าง จากใบมีดตัดหญ้าทั่วไป ที่คมจะอยู่ในแนวนอน โอ้โห ดูหญ้าพวกนี้สิครับแหลกละเอียดเด้งขึ้นมาทั้งโคนเหมือนเข้าไปในเครื่องปั่นยังไงอย่างนั้นเลยครับ แถมยังช่วยเกลี่ยหน้าดินให้เรียบกวาดนิดทำความสะอาดหน่อย ไร่หรือสวนก็จะดูสบายตาขึ้นมาทันทีครับ ติดตั้งง่ายคุณสมบัติครบเครื่องแบบนี้ เราขายในราคาเพียง 590 บาทเท่านั้น และโปรโมชั่นจัดหนักจัดเต็ม หากสั่งซื้อตอนนี้เราแถมให้อีก1ชิ้นฟรี รวมส่งเก็บเงินปลายทาง ซื้อ 1 ได้ถึง 2 แบบนี้ อย่ามัวรอช้า ส่งชื่อที่อยู่เบอร์ติดต่อ หรือทักแชทมาจับจองกันได้เลยนะครับ